พูดถึงสื่อบันเทิงนะคะ หลายครั้งค่ะ มักจะถูกตั้งคำถามว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะความรุนแรงหรือเปล่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงจากอาวุธปืนที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆค่ะ แต่จากผลสำรวจล่าสุดก็อาจจะต้องกลับมาคิดกันใหม่นะคะว่า เมื่อผู้ปกครองชมภาพยนตร์ค่ะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกกังวลใจมากที่สุด ไม่ใช่ฉากที่ปรากฏความรุนแรง แต่ว่าเป็นฉากที่แสดงความล่อแหลมทางเพศมากกว่าค่ะ
My tastes are very
ถ้าถามเหล่าผู้ปกครอง
singular.
ชาวอเมริกันว่าเวลาลูกดูหนังเนี่ยคิดว่าฉากแบบไหนไม่เหมาะสมที่สุดนะคะคำตอบที่ได้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่ชอบฉากที่แสดงให้เห็นการมีเพศสัมพันธ์มากที่สุดค่ะ
You wouldn't understand.
โดยจากผลสำรวจขององค์กรการวัดระดับการชมภาพยนตร์ของผู้ปกครองนะคะพบว่าพ่อแม่ชาวอเมริกันเนี่ยกังวลเรื่องฉากเซ็กส์มากที่สุดถึง80%ทิ้งห่างจากตัวการที่มักจะถูกกล่าวโทษเวลามีเหตุกราดยิงอย่างฉากการใช้ความรุนแรงที่มีความกังวลเพียง64%เท่านั้นนะคะ โดยฉากอื่นๆที่ผู้ปกครองมองว่าน่าจะเป็นห่วงเนี่ยก็ยังคงเกี่ยวกับเรื่องความล่อแหลมทางเพศเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฉากเปลือยของผู้ชายด้านหน้าได้คะแนนมาเป็นอันดับที่2นะคะที่72%การใช้ยาเสพติด70%แล้วก็ฉากเปลือยของผู้หญิง70%เท่ากันค่ะ
What's wrong, Daddy?
ผลการสำรวจครั้งนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อสำรวจทัศนคติของเหล่าผู้ปกครองค่ะว่ายังสอดคล้องกับการจัดระดับเรตติ้งของภาพยนตร์อยู่หรือเปล่า ซึ่งผลที่ออกมาก็นับได้ว่ายังคงตรงกันอยู่นะคะ แม้ว่านี่จะเป็นทัศนคติต่อการควบคุมเนื้อหาภาพยนตร์ที่เหล่านักทำหนังเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยก็ตาม อย่างเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ ผู้กำกับสารคดีชื่อดังนะคะไมเคิลมัวร์ที่เคยทำเรื่อง Fahrenheit 9/11 เนี่ยก็ออกมาวิจารณ์คณะกรรมการให้เรตติ้งอย่างรุนแรงค่ะ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเขาทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ค่ะที่ชื่อว่า Where to Invade Next ได้รับเรท R นะคะจากการใช้คำหยาบมากกว่า1ครึ่ง มีภาพการใช้ยาเสพติดแล้วก็ภาพเปลือยท่อนบนของผู้หญิง แต่ว่าทางผู้กำกับเนี่ยก็ออกมายืนยันนะคะว่าเนื้อหาที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องคำหยาบคายหรือว่าฉากที่มีความล่อแหลมทางเพศ แต่ว่าต้องการเน้นไปที่การเปรียบเทียบการแก้ปัญหาของรัฐบาลอเมริกันมากกว่าเมื่อเทียบกับชาติอื่น โดยเขาก็ทวีตเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้นะคะว่าสิ่งที่คณะกรรมการนี้ก็กลัวมากที่สุด 3 อย่าง ก็มีเรื่องเซ็กส์ยาเสพติดแล้วก็ความจริงค่ะ
Do you know what I mean by debt?
Not really.
Debt is when you owe other people a whole lot of money.
Ah, okay.
The American dream.
สำหรับภาพยนตร์ที่ได้เรท R ในสหรัฐนะคะ หมายความว่าผู้ชมที่เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า 17 ปีเนี่ยต้องเข้าชมพร้อมกับผู้ปกครอง ซึ่งนี่ก็แปลว่าอาจจะทำให้การเข้าถึงภาพยนตร์เนี่ยมันอยู่ในวงจำกัดมากขึ้น
อืม ค่ะ
หลายๆ คนผู้กำกับเนี่ยก็ออกมา คือมีความเห็นแหละว่าแทนที่จะเอาเวลาเนี่ยมาดูเรื่องความรุนแรงจริงๆมากกว่า
อืม
กรรมการพิจารณาเรตติ้งเนี่ยดูแค่เรื่องคำหยาบคายแล้วก็ฉากล่อแหลมทางเพศเท่านั้นเอง ซึ่งนี่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะเป็นหัวใจบอกในภาพยนตร์จริงๆนะคะ
อืม เนาะเพราะจริงๆเรื่องของการกำกับเรตติ้งในบ้านเขานี่ก็คงสำคัญมากเนาะขอบคุณคุณเวนิกาค่ะ
ค่ะ